ความรักในพระพุทธศาสนาเป็นดังแรงผลักดันสำคัญให้ชาวพุทธทั่วไทยลุกขึ้นมาทำหน้าที่กัลยาณมิตร มารวมตัวกันออกไปประชาสัมพันธ์เชิญชวนชายแมนๆให้ออกบวชในพรรษา ดังที่ลูกพระธรรมจังหวัดกำแพงเพชรกำลังทุ่มเทแรงกายแรงใจทำหน้าที่ด้วยความตั้งใจดีที่มีอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ จังหวัดกำแพงเพชรรวมตัวเปิดศูนย์อบรมประจำจังหวัด 2 ศูนย์อบรมตั้งอยู่ที่วัดเขาน้ำอุ่น อำเภอปางศิลาทอง และวัดบ้านไร่ลำปาง อำเภอโกสัมพีนครค่ะ สิ่งสำคัญที่ทำให้ทุกครั้งของการออกไปทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ เต็มไปด้วยความอเลิศเบิกบาน คือความจริงใจของกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ตั้งใจหยิบยื่นโอกาสอันทรงคุณค่าให้แก่ประชาชนค่ะ แม้ในบางครั้งอาจโดนปฏิเสธ หรือต้องพบเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวแต่ทุกอุปสรรคกลับไม่อาจบั่นทอนกำลังใจของยอดกัลยาณมิตรได้ ด้วยตระหนักว่าหากชาวพุทธไม่ลุกขึ้นมารวมพลังสามัคคี แล้วใครกันจะเป็นผู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง เมื่อคิดได้ดังนี้จึงยิ่งต้องสู้ และเมื่อสู้ย่อมไม่มีคำว่าท้อถอยค่ะ
แมนอย่ามัวรีรอรีบบวชเถิดน้องครั้งนี้บุญใหญ่จิตไม่โลเลใจไม่เลี้ยวหลังแรงไม่อ่อนล้าอย่ามัวนึกกลัว
ลูกหลานทุกคน ที่ได้มาบวชอยู่แล้วก็ดียังไม่ได้มาบวชก็ดี ขอให้ตั้งอกตั้งใจ ว่าการบวช บวชเป็นสามเณรบวชเป็นพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนา ตามวัตถุประสงค์ ของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าอาวาสวัดธรรมกาย ซึ่งในประเทศไทยของเราเนี่ยมีแห่งเดียว จึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ได้บุญมากที่สุดจึงขออนุโมทนา และขอให้ท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมแรงร่วมใจกัน มาบวชกันให้มากๆบวชกันหลายๆครั้ง บวชกันตลอดไป หรือบวชกันตลอดชีวิต ช่วยกัน รักษาชาติของเรา ให้เจริญมั่นคง อวดชาวโลกได้ทั่วทั้งโลก ช่วยกันบำรุงพระพุทธศาสนา สนับสนุนส่งเสริม จรรโลงพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคง ต่อไปชั่วกาลนาน
โครงการที่บวชแสนรูปเข้ามาในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับคือว่านำจุนเยาวชน เข้าในศาสนานะครับ ปฏิบัติธรรมก็มีอะไรก็ผมจะ ช่วยนะครับในเรื่องศาสนาครับ
การสมัครบวชในพรรษานี้ได้ขยายเวลารับสมัครไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ขอเพียงพุทธบริษัท 4 ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ร่วมกัน พลังสามัคคีย่อมส่งต่อความดีพร้อมส่งเสริมให้ศีลธรรมได้รับการฟื้นฟูในสังคมไทยได้อย่างแน่นอนค่ะ
บวชกันก่อนเลยนะ ผู้มีบุญสมัครก่อนเขาง่ายนิด ต่อเวลาให้นะเกือบแล้วเชียร์ อีกนิดเดียวเอาเธอชวนลูกหลานสมัครกันก่อนเลยนะเดี๋ยวก็ชิน เป็นเจ้าภาพไปชวนใครๆเขาก็อิน ชายแมนแมนคนใดหากได้ยิน ก็คงจะยิ้มที่คุณก็บวชคุณก็บวชคุณก็บวช ท่านผู้มีบุญท่านผู้มีบุญขอเชิญคุณบวชกันนะสักครั้ง
ก็อยากจะ ไปทำหน้าที่ตรงนี้เผยแผ่ธรรมะเพื่อพุทธศาสนาแล้วก็เพื่อหลวงพ่อแล้วก็เพื่อตัวของเราเอง ก็ขอเชิญ ชวนผู้ชายที่มีอายุครบบวช ที่เป็นชายแมนๆนะคะ ให้มา บวชในโครงการของ หลวงพ่อเพื่อช่วยฟื้นฟูพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าสืบทอดต่อไปค่ะ
มีความรู้สึกดีใจที่หลวงพ่อให้เรา ทำหน้าที่ชักชวนคนบวชเพราะว่า เป็นบุญใหญ่ที่ จะหาไม่ได้แล้วที่ว่าบวชทีเยอะๆเป็นแสนอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็ให้บุญเรามาเราก็ ตั้งใจอยากจะไปชวนคนบวชให้ พระพุทธศาสนาเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองให้มีพระเยอะๆ
เราก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าอยากให้ชวนคนบวช ชวน คนใกล้ตัวบวชแล้วก็ลูกหลานของเราบุญชวนคนบวชก็ เป็นบุญของหลวงพ่อบุญทุกบุญถ้าเราได้ทำได้สร้างบารมีกับหลวงพ่อนี้เป็นอานิสงส์ให้เราได้สร้างบารมีไปในตัวแล้วสร้างชีวิตให้กับตัวเองลูกหลานก็จะเป็นคนดี
โครงการบวชแสนรูปทั่วไทย ครูไม่ใหญ่ทั้งตั้งใจ เปลี่ยนวัดร้างทั่วไทยให้เฟื่องฟู เป็นวัดรุ่งทั่วด้านไทย ชาวพุทธมาวัดกันมากมาย สร้างบุญใหญ่อิ่มใจทุกที ใจใสสว่างเมื่อบวชเป็นพระทั้งกายและใจ ทนหิวฝึกตนอดทนฝึกใจนิ่งๆที่เฉย
ตรงนี้ลุงก็อยากเชิญชวนคนมาบวชให้มากๆครับได้ยินคำนี้แล้วก็เชิญชวนบวชกันเลยนะครับ เพราะว่าโครงการนี้ดีมากๆจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับโครงการบวชฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและอีกอย่างหนึ่งบวชครั้งนี้ได้บุญเน็ตๆเลยนะครับ
คิดว่าเป็นผู้ที่มีบุญมากเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตที่เกิดมานะคะ ไม่เคยเจอโครงการดีๆอย่างนี้ที่ไหนเลยค่ะ แต่คราวนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีโครงการดีๆ แบบนี้ ก็อยากจะเชิญชวนชายไทยที่เราคิดว่าเราน่าจะมาทำหน้าที่ ทดแทนบุญคุณของพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ความรู้สึกก็ดีใจที่ว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้ชายก็จริงแต่หาคนบวชได้ก็ปลื้มตรงนี้ที่หลวงพ่อทำตรงนี้ได้คือไม่มีใครทำได้เหมือนหลวงพ่อเลยอะค่ะเพราะว่าเห็นในภาพ DMC แล้วคือปลื้มมากๆเลยอะเห็นลูกผู้ชายเขาบวชได้แต่เราเป็นผู้หญิงแต่พอมีสิทธิ์หาคนบวชให้เข้ามาในโครงการนี้ได้ก็ดีใจค่ะ
แม่ไม่เหนื่อยแม่ปลื้มได้ชักชวนเขาได้ไปทางที่ดีอ่ะแม่ปลื้มแม่ปลื้มปิติยินดีเหมือนแม่ไปโรยกลีบกุหลาบพระจะมากขนาดไหนจะไกลแสนไกลแม่สาธุตลอดกาลแม่ไม่เคยมีเวลาหยุดยั้งแม่ไม่เหนื่อยแม่ปลื้มเหมือนมีกำลังต่อสู้ เพราะปลื้มได้เห็นภาพมากๆแล้วไม่ว่าลูกว่าหลานหรือว่าเป็นคนที่เราชักชวนไปเราเห็นเขาเราก็ปลื้มน้ำตามันไหลอย่างไม่รู้ตัวเลยมันปลื้มอ่ะ
สำหรับชายแมนๆทุกท่าน เมื่อมีโอกาสมาถึงหน้าประตูบ้านแล้ว โปรดอย่าปล่อยให้โอกาสผ่านเลยไป เพราะการตัดสินใจออกบวชคือโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตลูกผู้ชาย ที่จะมอบให้บิดามารดา เพื่อตอบแทนพระคุณ คือโอกาสสำคัญที่จะมอบให้ตนเองเพื่อเปลี่ยนชีวิตตนให้เป็นคนใหม่ คือโอกาสที่จะมอบให้สังคมเพื่อการฟื้นฟูศีลธรรม และคือโอกาสสำคัญในท่ามกลางพุทธบุตรกว่า 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย เพื่อการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่อย่างยั่งยืนค่ะ
ใครก็ตาม ถ้ามีความกตัญญู รู้จักบุญคุณ ผู้มีพระคุณ รู้จักของ ที่มีบุญมีคุณ แล้วก็รู้จักตอบบุญแทนคุณผู้มีพระคุณ ตลอดทั้งสิ่งของที่มีบุญมีคุณ คนนั้นเป็นคนดี การบวช เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที ต่อพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของโลก ได้เป็นอย่างดีที่สุด
บวชให้พ่อให้แม่นะครับให้พ่อแม่เราได้มีความสุขความเจริญพ่อแม่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ จะดีใจมากนะครับที่ลูกได้ตัดสินใจบวชให้คุณพ่อคุณแม่นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ ลูกผู้ชายไทยนะครับทุกท่านนี่นะมีพระพี่เลี้ยงคอยสั่งสอนคอยแนะนำ ก็จะทำให้ตัวนี้ง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นมากครับ คืออยากให้พวกเราเป็นชาวไทยนะครับเป็นนับถือศาสนาพุทธก็ขอให้ช่วยกันดูแลนะครับส่งเสริม ให้พุทธศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครูบอกว่าถ้าบวชมาแล้วก็บวชได้เลยแม่เคยว่าถ้าเป็นชายลายโบสถ์ยิ่งดี ถ้าเป็นชายลายโบสยิ่งดี ถ้าไม่ศึกพอยิ่งได้บุญ